แฟนซีปิดท้ายขบวนของผสมประธานคีรีวัฒน์ค่ะ ขบวนวัฒนธรรมถิ่นใต้นะคะ และสัญลักษณ์ของเมืองสงขลาค่ะเงือกน้อยแสนสวยค่ะ และต่อไปค่ะขบวนพาเหรด โรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ตกลงว่าวหรือเทศบาล5ครับ เทศบาล5ใช่ไหมครับ เป็นขบวนพาเหรดของโรงเรียนเทศบาล5นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
ค่ะตามลำดับนี้เป็นของโรงเรียนวรนารีเฉลิมนะคะ
ที่ให้ รายละเอียด ครับ
โรงเรียนเทศบาล5ค่ะ วัดหัวป้อมนอก โรงเรียนเทศบาล5วัดหัวป้อมนอกสังกัดสำนักงานศึกษาเทศบาลนครสงขลา ภายใต้การบริหารงานของนายกเทศมนตรีนครสงขลานายพีระตันติเสรณี คติพจน์ของโรงเรียนคุณธรรมเด่นเน้นวิชาการเชี่ยวชาญกิจกรรมนำประสานชุมชน ปรัชญาโรงเรียนปัญญายะปริสุทธติ คนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญา นายสมชาติเหลืองสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นโรงเรียน ที่สอนในระดับมัธยมศึกษา ปีที่1ถึงปีที่6ค่ะมีนักเรียนทั้งหมด 1,770 คนครู 96 คน